นิทานหน่วยข้าว เรื่อง รวงข้าวสีทอง ในท้องทุ่งนา เรื่องโดย นางสาวณัฐมนวรรณ สุยสวัสดิ์ ครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดเกษตรธิการาม และนักเรียนชั้นอนุบาล 3 ปีการศึกษา 2568 โรงเรียนวัดเกษตรธิการาม
ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ท่ามกลางท้องทุ่งนา รวงข้าวสีทองอร่าม มีเด็กชายคนหนึ่ง ชื่อมาร์ค มาร์คอาศัยอยู่กับพ่อและแม่ ซึ่งเป็นชาวนา วันหนึ่ง กัสมีรา ซึ่งเป็นเพื่อนของมาร์ค มาเที่ยวที่บ้าน มาร์คพากัสมีราเดินไปดูทุ่งนา ซึ่งมีต้นข้าวและรวงข้าวสีเหลืองทอง กัสมีราดีใจและรู้สึกมีความสุขมาก ที่ได้เห็นรวงข้าวสีเหลืองทอง เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยว พ่อและแม่ของมาร์คก็จะเกี่ยวข้าว และข้าวที่เกี่ยวนั้นจะนำไปโรงสีข้าว
เครื่องจักรจะทำงานอย่างขยันขันแข็ง เปลี่ยนข้าวเปลือกให้กลายเป็นข้าวสารเม็ดเล็กๆ สีขาวสะอาดตา
มาร์คและกัสมีราจึงได้นำข้าวสารไปให้แม่หุงที่บ้าน
จากข้าวสารมาหุงกลายเป็นข้าวสวย รับประทานกับอะไรก็อร่อยไปหมด
มาร์คและกัสมีรารับประทานข้าวสวยและกับข้าวอย่างเอร็ดอร่อย แม่เล่าว่า ข้าวทุกเม็ด ไม่ว่าจะเป็นข้าวสวย หรือข้าวเหนียว ล้วนมาจากรวงข้าวสีเหลืองทองในทุ่งนา ที่ชาวนาทุกคนตั้งใจปลูกและดูแลอย่างดี
เพราะฉะนั้นเราต้องเห็นคุณค่าและรับประทานข้าวให้หมดทุกเม็ดนะจ๊ะเด็กๆ
กัสมิรากล่าวขอบคุณและลาแม่กับมาร์คสำหรับวันนี้มีความสุขและสนุกมากๆค่ะ บ๊ายบาย ค่อยเจอกันใหม่